Care the Whale at รัชดา บ้านเลขที่ 123 บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนพร้อมค่ะ การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นเป้าหมายที่ไทยประกันชีวิตให้ความสำคัญและมุ่งเน้นมาอย่างต่อเนื่อง เราจึงมีการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้บุคลากรของเรามีส่วนร่วมในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด Bottle Better เป็น Internal Campaign ที่เราเพิ่งจัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ มีเป้าหมายเพื่อการลดขยะพลาสติก โดยรณรงค์ให้คนลดละเลิกใช้ขวดหรือแก้วพลาสติก และเปลี่ยนมาใช้ขวดและแก้วที่พกพาส่วนตัวที่สามารถ reuse ได้ นำโดยทีมผู้บริหารและ Key Influencer ของบริษัท เริ่มลงมือทำก่อนและเชิญชวนบุคลากรอื่นๆ ให้ร่วมทำนะคะ โดยมีการออกเป็นแคมเปญประกวดภาพถ่าย แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้มามีส่วนร่วม แล้วก็ช่วยสร้างบรรยากาศในการดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกันค่ะ ในอนาคตเรายังมีกิจกรรมอีกมากมาย เพื่อทำให้ขยะล่องหนร่วมไปกับโครงการ Care the Whale at รัชดาค่ะ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน พร้อมส่งต่อค่ะ